กอบดมตี ก็มีกระเตอร์มาต้องมาตึงกรีดและตึงเตเลยนี่เตเลย นี่แมงวันอย่างต้มเลย แล้วพี่น้ำข้าวไม่ตุ้งมีลม
มีลมนะเนี่ย
นี่ตุ้งมีลมนี่ ลมนี่ลมไม่ออกเลยนี่ตึงพินนี่พี่ ตึงกันนี่ พี่ได้นี่
ตึงมันคนจับเลย
เอาเลยครับ
แล้ววันผลิตมันเกี่ยววันดีที่มาเองวันดีที่มานั่น
ครับเดี๋ยวเปิดเลยวันผลิตด้วยครับ
นี่แหละนี่แหละนี่
เม่นด้วย
นี่แหละนี่ โต โตเลยนี่
บูดเลย
อายา อายาพี่เอ้ย
เม่น
นี่มันใกล้หนาวเลย
เนี่ยผมไปเจ๊บ้านเด็กเลยเนี่ยคุณบอกว่าไหมบ้านเด็กเลย
เอาไปให้ผู้ว่าเลยผู้ว่าว่าไม่หนาว
ครับแกว่าไม่หนาว
ยกให้แกจวน
มันใกล้หนาวเลยนี่
ไปให้แกจวนให้แกไม่ได้ว่าเข้า
พันนี้ว่า เพื่อความบริสุทธิ์ใจของอบต.ลำพีเอ็นผมมาบอกข้าวมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ข้าวมันมีกลิ่นครับมีกลิ่นบูดเน่าซึ่งส่งกลิ่นค่อนข้างเหม็นนะครับ
เยอะไหมครับที่อบต.ลำพีเนี่ยครับ
ตามที่ทราบนะครับมีอยู่ประมาณ7ถุง ที่ชาวบ้านเอามาส่งนะครับที่เอามาคืน ไอ้ส่วนที่เหลือก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีมากน้อยขนาดไหน
ชาวบ้านเททิ้งได้เยอะ
บางครั้ง
ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเอาไปทิ้งได้เยอะนะครับเนื่องจากมันรับประทานไม่ได้ เป็นครับ เป็น
มันวันก็หมดเกี่ยวเลยมันวันมาเกี่ยวอายผีดังที่
ได้เป็นวันกันได้เป็นวัน
ต่อมีรับมาจากปภหรือหน่วยงาน อะไรก็ไม่มั่นใจนะครับแต่จริงๆมันมาจากปภนะครับ ก็บรรจุมาให้เรียบร้อยชาวบ้านไม่สามารถที่จะ ทางอบตเองก็ไม่ได้บรรจุเองนะครับเนื่องจากว่าก็ส่งมาโดยเฉพาะ จากปภนะครับก็เลยไม่มั่นใจว่า เป็นของเสียหรือของดีอย่างไรนะครับ
แต่ว่านี่มาให้เอาปอดต่อเต้นก็ต้องเลยตึงค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อตอมเนี่ยตึงมิ้นติดมือ ตั้งบนโต๊ะก่อนก็ได้ครับ
ตั้งเลยเอาตั้งเวะเลย นั่น
ตั้งตรงนี้ต้องแบบดินในความ
แต่ว่าเอาปอดต่อเต็งมันตองประตายนี่เลยมิ้นติดมือเลย
มิ้นติดมือ โอ้บางนี้ขึ้นลาด้วย นั่นขึ้นลาด้วยชี
ขึ้นลาที่ขึ้นลา
วันทีอยู่ไหนแล้วครับ
นู่นฟังนู้น
เลวันที
นั่นมา
มาจริงผลจ้างมานี่
นี่
วันที่มะรบกวนชี้วันที่สักทีกว่าแล้วอันนี้10 เดือน 6 ปี 56
ไอ้นี่บ้านไม่เลือกเลยนี่
ตึง
อีเน่าวัน
ครับ
จ้า
เอามา
อยู่บ้างเอาเมก แกจ้าจ้า
นี่โดตะคลิกที่กันโดนชุดนี่เป็นก้อนโดดีกว่าเออน่าจะเป็นก้อนเลยออกแน่นอน
เดี๋ยว
อันนั้น
เอาดับหนังสือพิมพ์มาปูได้ไหม
ได้เลย
ผมย้ำไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
เออว่า
คนสมัยคิดนี่
น่าแน่ต้องช่วยชาวบ้านเลยเลย
อ๋อนี่มันหนาวกว่านี้เลย โอ้น้ำแป๊บๆเลย